สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจ้อยๆมาแล้วครับลุงปีเตอร์ เลาะเซาะแซบครับมื้อนี้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศ แม่น้ำโขงไหลคดโค้งตามป่องกระแสสินครับพี่น้องครับนี่กำลังสิลงเฮือแล้วนะครับเพิ่นจะเอาไปโพดพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่ามีจ่ายค่าเฮือเครื่องเดียวครับ เออจ่ายเครื่องเดียวเพิ่นก็เลยสิไปส่งอยู่เครื่องทางที่เหลือก็หาวิธีการกลับมาเอาเองพี่น้อง <laughs> ลงน้ำโขงนำกันครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศน้ำโขงนครพนมครับว่าง่ายว่าบ้านที่อยู่ข้างริมแม่น้ำโขงนี่ครับเพิ่นก็สิทำมาหากินด้วยกันเฮ็ดกระชังปลาเนาะพี่น้องเนาะโอ้กระชังปลาหลายขนาดเนาะ
เจ้าก็เจ้าเฮ็ดหยัง ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
นี่ครับพี่น้อง มองกระชังปลาเพิ่นนี่ครับอันนี้มองเอาปลาลงเอาปลาขึ้นเพิ่น
เจ้าก็มาหาซื้อปลาอยู่แม่น
นี่นะเขามาเอาปลาแล้วนี่
เออซื้อปลาขึ้นไป
หาซื้อปลาเมื่อแล้วนี่พี่น้องอันนี้เป็นล่วงมอง
ปึ๊บเอ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
อเอาได้ปลาใหญ่หมานบ่หมานบ่
ปลาใหญ่เข้าปลาใหญ่เข้าพร้อมแล้วบ่
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไป จวดเลย
เออนั่งข้างพูดนั่งคุณบ่นั่งคุณบ่
นี่ก็มี นี่ก็มีครับนี่
นั่งวัง
มียูทูบเบอร์ดังครับ
เอาไปเลยนะไปเลยไปเลย
คนไทยฟากของ ถือกล้องบักใหญ่เนาะอู้จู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  อึ๊บ เกือบปีนเข้าพี่น้องเลย <laughs> เอาละเดินทางกันไปครับพี่น้องบัดที่นี่ก็ดี
เตรียมตัว
นะ
เตรียมตัวออกเดินทาง
ริมโขงนครพนมครับ สุดยอดบรรยากาศเลยพี่น้องเอ้ย
เรือลงโขงกันนะ
ลุงปีเตอร์ก็มีโอกาสได้นั่งเรือไปนำเพื่อนนี่ละมื้อนี้ เงินบ่มีจักบาทดอก ใส่ว่าว่ายน้ำเป็นนะนะ บ่มีเงินจ่ายค่าเรือก็จะได้ลอยเข้ามาเองละงานนี้ นะครับนี่บรรยากาศ เรือนแพนะครับเรือนแพ น้ำโขงนครพนมกำลังขึ้นเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นเรือหาปลาเนาะข้างหน้าแม่นปลาจ่อยครับ ปลาจ่อยไทยลาวชาแนลนะ ไปนำกัน ว่าสิหาทางข้ามไป ทางฝั่งสปป.ลาวจักหน่อยบ่รู้ว่ามีมีโอกาสหรือบ่เนาะครับเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ครับพอแต่เรือออกมากอะอากาศก็เริ่ม เย็นขึ้นมาเนี่ยจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับเรือเรากำลัง โลดแล่นไปตามกระแสสินเบย <laughs> เออ คนละครับคนละครับก็ได้ ฝาบัสนะครับไทย คนไทยฝากของนะ น้ำกำลังขึ้นนะพี่น้องเด้อ นะครับน้ำกำลังขึ้นเลย วันนี้ขอสำรวจ ริมโขงนครพนมซะก่อนนะครับ ริมโขงนครพนมเนี่ยครับเป็นริมโขงที่สวยงามที่สุดตั้งแต่ลุงปีเตอร์ ได้มีโอกาสไปเลาะนะครับตามลำแม่น้ำโขงมา หลายๆที่ก็งามนะครับงามกับงามคนละแบบนะครับแต่ว่าความในใจ บอกเลยว่าริมโขงนครพนมเนี่ยงามอีหลีครับพี่น้องต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับเด้อ ท่านผู้ใดบ่มาสัมผัสด้วยตัวเองนี่สิบ่ฮู้เลยนะครับว่ามันคักมันงามส่ำใด ลงเรือแบบนี้นะครับมีค่าบริการอยู่ประมาณ ท่านละนะครับ ห้าสิบบาทนะครับครึ่งทางพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ บวกเอาเองเด้อ นี่คือความสวยงามของน้ำโขงนครพนมนะครับพี่น้องครับ เป็นวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำโขงนะครับสี่หาปูหาปลากินนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้กำลังไหลมองเลยครับเด้อ กำลังไหลมอง ได้ปลาหยังได้ปลาหยัง ปลาเพาะ โอ้ ได้ปลาเพาะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ กำลังสิออกไหลมอง วิถีคนน้ำโขงครับก็แบบนี้แหละ
ห้วยครับผม
ตอนนี้เขาสิความแล้วเด้อครับพี่น้องเอ้ย ความไปเบิ่งทั้งฝั่งคุณจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ออกจากฝั่งโขงนครพนมนะครับสิออกไปกลางแม่น้ำโขงแล้วบัดทีนี้ นะ บรรยากาศก็สิเย็นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อืม อันนี้เราก็ออกมาไกล จาก พระธาตุเมืองเก่าอยู่หลายเติบ ทางหน้าพู้นก็สิเป็นท่าแขกนะครับพี่น้องครับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ ทางฝั่งซ้ายก็เป็นประเทศไทยเรา นี่แหละครับนั่งเรือออกมานี่ก็โอ้บรรยากาศไม่ได้บ้าบัดคักอยู่บ่
คักคัก
คักเนาะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเด้
วิวทิวทัศน์สวยงาม
เห็นวิวทิวทัศน์นะครับพี่น้องครับมันเห็นบรรยากาศนะเออบรรยากาศที่แบบว่าเออมันธรรมชาติเนาะนี่ มันบ่แม่นว่าสิได้ออกกันมาง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยจังหวะเด้นี่ เพิ่นมาไหลมองก็เลยออกมาไหลนำเพิ่นซั่นเด้เดี๋ยวนี้นะ เออเพิ่นออกมาไหลมองครับพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่ยามนึงบ่ได้ออกมาเลย
ก็เลยได้มานำเพิ่น นะ ทางฝั่งสปป.ลาวตอนนี้รู้สึกว่าเพิ่นสิมีถนนนะครับถนน ริมน้ำโขงยาวไปจนฮอดพระธาตุศรีโคตบองก็ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้มีปั่นจักรยานเนี่ยนะ
มีถีบจักรยอกจักรยานบัดนี้โอ้คักแล้วบัดนี้เฮา
โอ้มีปั่นจักรยาน
เฮาเอาจักรยานขวามไปเนาะ เฮาขวามไปแล้วเฮาก็ไปถีบอยู่ทางพุ่นน่ะ
เนี่ยเขาปั่นจักรยานเนี่ยนะ
เออป๋า เราข้ามไปนู่นแล้วก็เอาจักรยานไปปั่นทางนู้นเป็นไง โอ้พี่น้อง เดี๋ยวสิพากันส่วนกันเอาจักรยานข้ามไปนะครับข้ามไปทางฝั่ง ท่าแขกแล้วก็ ออกจากตัวเมืองท่าแขกขี่จักรยานมาฮอดพระธาตุศรีโคตบองเลย ก็ซ้ำกันกับเฮาขี่ออกจากในเมืองเฮามาหม่องกัน กองแร่นี่เนาะ
อ่า
ท่อกันเลย ลุงปีเตอร์ดีใจขนาดครับพี่น้องจะได้เห็นบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บ้างไง
โอ้มีซุ้มกาแฟแน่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 
ใส่ นี่ โอ้ยมองเอาเอาปลาขึ้นตัวหันปลา
โอ้แม่นเอาปลาเนาะ
มองเอาปลากระซังตัวหัน เออ
พวก
กระซังปลาเขาแล้วนะ
พวกกระซังปลา เจ้าเลี้ยงปลา
เออ กระซังปลาครับพี่น้องนี่ อันนี้เป็นกระซังปลาเลี้ยงปลานะครับปลานิ่นปลาเพาะปลาใน ปลาตะเพียนมันนั่นแหละครับนี่เพิ่นเอามาเลี้ยงใส่กระซังไว้อย่างนี้แหละ นะครับเป็นวิถีของชาวประมงนะครับเนาะ เกลือปลาเกลือเหยื่อมันแหละนี่นะครับ ส่วนริมโขงนะครับพี่น้องครับนี่ริมโขง กำลังเป็นเส้นทางที่ นักท่องเที่ยวนะครับจะได้มีโอกาส ขี่จักรยานเลาะริมเขื่อนนะครับนี่ สุดยอดเลยบาดนี้ แจ๋ว
ก็ปั่นได้เยอะเลยเนาะ
คุณอ่ะขี่จักรยานพี่น้องเลย
ปั่นเต็มไปหมดเลยฮะเนี่ย
โอ้ ทางเทิงผู้เด้อ
เออไม่ธรรมดา
ขี่จักรยานอยู่ทางเทิงผู้ ผู้แสผู้สาวเพียบเลย โอ้ได้การวันนี้ผู้สาวขี่จักรยานเด้อหั่นเด้อ เออให้เฮาก็พากันเลาะโขง เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นไปเนาะ นี่คือคือโอกาสโอกาสเนาะไหลมองครับพี่น้องเอ้ย ไหลมองก็เลยได้มานั่ง ชมบรรยากาศไปนำกันกับเพิ่น อันนี้สะพานใดน้อ เออสะพานนี้ก็คักเนาะพี่น้องเบิ่งนะครับ ห้วยบ่ โอ้คักเนาะ พุ่นน่ะผู้สาวขี่จักรยานหั่นน่ะ โอ้กระสังปลาหลายขนาดเนาะ กระชังปลาครับเยอะเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับพี่น้อง หม่องกระสังปลาเพิ่นนี่ครับ
ทางช่อง YouTube
อันนี้หม่องเอาปลาลงเอาปลาขึ้นเพิ่น
ทางหน้าเนี่ยคือ ปีเตอร์เลาะเซาะแซบ
สวัสดีครับ
เออ
อยู่ดีมีแฮงพี่น้องป้องปาย
มีแรงแข็งแรงมั่นยืน
มั่นยืนมั่นยืน
นี่นี่คือกระซังปลา อันนี้ได้เฮามาเลาะแคมของ
โอ้กระสังปลาอย่างดีเลย
เขาเจ้าเฮ็ด
ว่าง่ายว่าบ้านที่อยู่ข้างริมแม่น้ำโขงนี่ครับเพิ่นก็สิทำมาหากินด้วยกันเฮ็ดกระชังปลาเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดอยู่ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่พี่น้อง
เออเฮ็ดกระชังปลาเป็นส่วนหลักแหละนะครับสำหรับคนที่อยู่ริมโขงนะไผบ่ได้อยู่ริมโขงก็ซื้อกินนะครับ <laughs> เออ
เอาก็เลยพากันมาเลาะ นี่แคมของ อ่าคือริมตลิ่งของฝั่ง
โอ้อันนี้สิใกล้สิฮอดทางหน้านี่ทางหน้าของลุงปีเตอร์นี่สิเป็นพระธาตุศรีโคตรบองนะครับที่
สปปลาว ตอนนี้ตอนแรงๆประมาณสัก
เราเห็นกันทุกๆค่ำนะ ทุกๆค่ำที่เรามาถีบจักรยานทุกๆเช้าที่เรามาถีบจักรยานเราก็สิเห็น
ห้าโมงประมาณห้าโมงพี่น้องตอนนี้
พระธาตุศรีโคตรบอง
สวยงาม
เดี๋ยวสิได้เบิ่งกัน
ของ อ่าประเทศลาว
พระธาตุศรีโคตร
พระศรีโคตรบอง
โอ้ได้เห็นใกล้ๆเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องได้เห็นใกล้ๆเด้นี่
กำลัง โอ้โหว่าเพิ่นเฮ็ดหยังคือกัน
โอ้แนมไปเบิ่งว่าแม่นแค่เนาะนั่นเนาะ
ไป
นั่นดิท่อน้ำอะ
โอ้
ฮะ
โอ้นะ
โอ้เอาไปเฮ็ดนาปังบ่นี่ ท่อสูบน้ำไปเฮ็ดนาปังเนาะ
นี่คือพระธาตุศรีโคตรพี่น้องเด้อนี่โอ้งามงามผู้ดีแสงกำลังงาม ตอนนี้แสงกำลังงาม เป็นสวยงดงาม
อันนี้เป็นร้านกาแฟเด้นี่ ร้านกาแฟเด้นี่อันนี้เป็นที่ทำการเพิ่นเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นร้านกาแฟ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่นกำลังสิน่าสิเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ โอ้งามขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ครับพระธาตุศรีโคตรบองครับ พระธาตุศรีโคตรบูรณ์พระธาตุศรีโคตรบองพระธาตุเมืองเก่านะครับนี่ก็มี ฮ้องได้หลายอย่างหลายชื่อเนาะครับเนาะนี่ อันนี้เราได้เบิ่งแบบใกล้ชิดเลยครับ ผ่านทาง แม่น้ำโขงนะครับพี่น้องเด้อ เฮามาอยู่ในน้ำโขงได้นี่นะเออปกติเฮาคันเฮาไปอยู่ใกล้ๆเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
เฮาต้องไปอยู่ในในอยู่ในพุ่นเนาะในดินเพิ่นเนาะอันนี้เฮาอยู่ในน้ำอันนี้
เอาอยู่ในน้ำเลาะแคมโขง
เออเฮาเบิ่งในน้ำอันนี้ฮะเพิ่นน่าสิกำลังถมเฮ็ดเขื่อนอาจารย์
เออเนาะ
เพื่อป้องกันตลิ่งพัง
แม่
เพราะว่าพระธาตุเด้หม้องนี้เนาะแม่นบ่เนาะสำคัญเด้
ยันยันพระธาตุล้ม
ครับ
เออเพิ่นก็เลยเห็น
ก็เลยต้องเฮ็ดเขื่อนออกมาเนาะเฮ็ดให้มันมีพื้นที่ออกมา
เดิน เออป่าเออป่าบางอย่างอ่ะไปบ่
น่าจะเป็นท่าปลาเขาเจ้า
อันนี้เป็นวิถีประมงโดยแท้เลยครับนี่ครับพี่น้องนี่เออหม้องหาอยู่หากินหม้องไหลมองนี่เหือเต็มอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นล่วงมองบ่นี่บ่
แม่ครับ
ล่วงมองบ้านหยังกับห้องบ้านหยัง
เจ้าครับไปเจ้า
อันนี้เรื่องมองบ้านเมืองเก่าบ่นี่โอ้พี่น้องนี่เป็นล่วงมองเพิ่นเด้อนี่พี่น้องชาวประมงเนาะมาเตรียมมาจอดเรืออยู่นี่หาปูหาปลาอยู่นี่
มองมา มองมามองมาพามันรอก่อนเอาเด่นพร้อมตัวหรือจ้า
พี่น้องเขากำลังเตรียมเตรียมมองเตรียมหยังแล้วเนาะเพิ่นเออกินข้าวกินน้ำกันอยู่นี่แหละนี่โอ้คักๆๆวิถีชีวิตพี่น้อง
อ่าพี่น้องสองฝากฟังเลาะเซาแซบมาเมากัน
ลุงปีเตอร์ครับพี่น้องได้มีโอกาสมากะโอ้คักผมบ่ได้เห็นง่ายๆได้ครับแบบนี้ฮะบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนั่ง
อะไรพี่น้องภาพสวยงามเด้อ
เรียบลำแม่น้ำโขงไปแบบนี้เนี่ยครับโอ้ครับ
ตะเวนกำลังสิตกฟากทางนั้นน่ะคืออันฝั่งนครพนม
อันนี้มัน มันเฮือของหน่วยงานหยังนี่
อันตากองหลวงครับ
โอ
ค่ายทหา
้
ค่ายทหารเนาะอันนี้
เป็นเฮือของทหารเนาะพี่น้อง
ค่ายทหารก็จะนี่ค่ายทหาร
อยู่เทิงนี่เนาะ
ใช่ครับเรื่องครับ
กองทัพประชาชนลาวพี่น้องเอ้ยอืมเป็นเฮือตำรวจเฮือทหารเพิ่นนะครับอืมได้เห็นบรรยากาศไปนำกันเลาะไปตามลำแม่น้ำโขงนี่แหละครับพี่น้องครับโอ้ยคักแน่อยู่
เป็นไหนงามบ่เออสวยงดงามพอสมควรเด้อ
นะ กำลังหาอยู่หากินครับพี่น้องนี่
จ้า
เออ
ถ่ายทอดเนี่ย
อันนี้คือบรรยากาศหาอยู่หากินเนี่ยครับไหลมอง
เจ้าไหลโมง
เออไหลมองแบบใส่ห่วงยางนะครับผู้หนึ่งก็นั่งอยู่เทิงเฮือจุ้ยอยู่อืมผู้หนึ่งก็นั่งอยู่ในห่วงยางพี่น้องเอ้ย
ผมย่างเลยบ่
นี่อันนี้โมเมนต์โรงแรม
อืม
แล้วมองย่างอ่ะ
มานบ่มานบ่
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
โอ้มองย่างเนาะพี่เลือกเนาะ
ว่างนะโมเมนต์โรงแรม
โอ้ครับค่ายทหาร
เมื่อกี้นี่เนี่ย
แม่นครับ
ชื่อโรงแรมแถวนี้
แม่พี่สิบุตร
โอ้ตึกสะดุ้งก็มีพี่น้องเอ้ยพุ่นยกยอยกยอหรือว่ายกสะดุ้งเนาะครับเนาะผู้สาวน้อยบ่ยกยอนี่วะโอ้พี่น้อง
โอ้สั่งมายองยุ่งอ่ะ
มานบ่มานบ่สบายดีมานบ่
บายบายบาย
เออมานบ่
ได้บ่ผู้สาวได้อยู่บ่
เอายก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 ได้ปลายังสะดุ้งน้อยตัวนี้มันสะดุ้งใหญ่โอ้ได้อยู่เด้ได้อยู่ยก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 แล้วไหมยกไหม
มามา
เออเอ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
อเอาได้ปลาใหญ่หมานบ่หมานบ่
ปลาใหญ่เข้าปลาใหญ่เข้า
หมานบ่หมานบ่โอ
แป้นปึ้งเนาะ
บ่หมานเลยอันนี้ก็ลวงมองคือกันบ่
อันนี้กับพี่น้องลวงมองคือกันนะครับนี่
เอออันนี้ก็ลวงมองคือกัน
หาปูหาปลา แนวอยู่แนวกิน
โอ้เขาเจ้าเห็นใหญ่กว่าเห็นใหญ่กว่าของท่าเอาซ้ำลวงมองเขาเจ้าวันนี้เขาเจ้าก็มาหาซื้อปลาอยู่แม่น
นี่นะเขามาเอาปลาแล้วนี่
เออเออปลาขึ้นไป
หาซื้อปลาเมื่อแล้วนี่พี่น้องอันนี้เป็นลวงมอง
เอออันนี้ลวงมองของ
มองหาอยู่หากินนะครับเบิ่งเรือนะเป็นซาวๆลำพุ่นเด้
สปปลาว
พี่น้องเอ้ยเออบรรยากาศสวยงามอีหลีครับพี่น้องเอ้ย
บ้านเมืองเก่า
ถ้าพี่น้องได้ชมแล้วก็เป็นความสุขนะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมรายการนะครับเลาะเซาะแซบของลุงปีเตอร์มื้อนี้ยังบ่ได้ความไปทางฝั่งพุ่นนะครับได้มีโอกาสมาเลาะแคมของเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับเจ้าของนำรวมถึงพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนนะครับทั้งไทยทั้งลาวชาวต่างชาติแดนไกลนะครับพี่น้องเฮาที่อยู่ทางอเมริกาก็ดีนะเป็นกำลังแรงใจสุผู้สุคนนะครับเด้อเช่นว่ากันได้นะนี่คือบรรยากาศบ้านเฮานะครับเบิ่งปลูกผักปลูกพายนี่เบิ่งนี่พี่น้องเฮ็ดสวนผักนี่โอ้ได้การขนาดเด้อืมเพิ่นเฮ็ดสวนผักริมโขงนะครับเฮ็ดแปลงผักอยู่ริมโขงเนาะครับเนาะทางหน้ามันก็พู้นแล้วบ้านบ่แม่นฮอดท่าค้อแล้วบ่นี่อาจารย์ท่าค้อแล้วบ่นี่
เมืองเก่าหรอวะ
ฮะ
ตะเวนกำลังดีลงตะเวนยามแลงแสงสีที่เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง
บ้านเมืองเก่าวะ
เก่า
อยู่พุ่นบ่ท่าค้ออยู่พุ่นบ่
ตรงนี้เขาเอิ้นดอนหยังที่เราเห็นนี่คือบ้านเมืองเก่าบ้านเมืองเก่า
สวยงามอีหลีครับพี่น้อง
ครับ
โอ้พี่น้องมีนักพายเรือนำ
โอ้ยยังมาเบิ่งเรือมาซ่อมเรือแข่ง
พร้อมเร็วจะไปเร็วจับอะไรเลย
เจ้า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 
ลงมาลงมา
เจ้าเจ้าเจ้า
ลงมาลงมา ดูเบ้าเลยเออ
เออมาซ้อมเรือแข่ง
หน้าแดงแดงบอกมึงนะ
เจ้ากำลังมาซ้อมเรือแข่ง
นี่เหือยาวครับมาซ้อมเหือยาว ว่าง่ายว่าช่วงแลงนะครับ แดดร่มลมตกนี่เป็นตามมานั่งเหือเล่นอีหลีครับพี่น้องเอ้ย นะ ถ้ามีโอกาสก็ลองมาเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดที่สนใจอยากสิมาเที่ยวนะครับนี่ก็เป็นกระชังปลานี่ครับนี่นี่กระชังปลา มีปลาเขาได้หดห้อยไว้อยู่หลายเติบได้ผมว่า
ครับมีปลาได้นี่ไง
นะครับ ว่าง่ายว่าเพิ่นก็สินอนอยู่นี่แหละคันคันมื้อใดเพิ่นได้ไหลมองอะนะ คันได้ไหลมองเลยอย่างก็สิได้นอนนอนเฝ้าอยู่นี่เลยนะครับบ่ได้กลับนะ โอ้ยสุดยอดของบรรยากาศครับพี่น้องครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนม ตรงข้ามกับท่าแขกแขวงคำม่วน นะครับวันนี้มีโอกาสได้พาพี่น้องชมบรรยากาศทั้งสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงกันเลยถึงสิบ่ได้ครบถ้วนนะครับ ก็เป็นความสวยงามเป็นความประทับใจฝากต้อนพี่ต้อนน้องกันไปนะครับ มีโอกาสนะครับลุงปีเตอร์กับสิพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้องนะ สวยๆงามๆ ฝากเป็นกำลังเออกำลังใจให้กับพี่กับน้องสุภูสุคนสุหมองสุบอนด้วยครับเด้อ อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวครับสุขสำบายดีสุภูสุคนครับเปิดอาดลาดสวัสดีปะโลงโปงเปง จวด
ปีเตอร์พันลม